สวัสดีครับนักเรียนนะครับและผู้ปกครองทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พบกันกับครูอาร์ตนะครับในเช้าวันพฤหัสเนาะคาบแรกนะครับ เรามาเรียนรู้นะครับในเรื่องของวิชาสังคมศึกษานะครับ มาต่อกันเลยในเรื่องของภูมิลักษณะและภูมิสังคมนะครับ ของประเทศไทยกันต่อนะครับ วันเช้าวันนี้เรามาต่อจากวัน อังคารที่ผ่านมาเนาะนะครับ เราเรียนไปคาบที่แล้วเราไปเรียนคาบ ของของภาคกลางอ่ะคราวนี้เรามาถึงภาคตะวันออกนะครับ มาถึงภาคตะวันออกกันบ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นก็ขอทักทายก่อนนะครับ ก็เมื่อวานนี้ไม่ได้เจอกันเนาะนะครับ วันนี้เจอกันหน่อยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็หวังว่าทุกคนยังคงสุขภาพแข็งแรงนะครับ รักษาสุขภาพแล้วก็อยู่บ้านนะครับ เว้นระยะห่างล้างมือทุกเที่ยวเคี้ยวดื่มวิตามินซี แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ ฝากถึงนะครับผู้ปกครองทุกท่านด้วยครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับ วันนี้ก็ มาต่อกันในเรื่องของภาคตะวันออกเนาะนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ ภูมิลักษณ์นะครับ ภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของภาคตะวันออกเป็นอย่างไรคาบนี้มาดูกันนะครับ อ่ะภาคตะวันออกประกอบไปด้วยเจ็ดจังหวัดครับ ภาคตะวันออกประกอบไปด้วยเจ็ดจังหวัดนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับปราจีนบุรีนะครับฉะเชิงเทรา ชลบุรีสระแก้วนะครับระยองจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนะครับอ่ะเจ็ดจังหวัดเนาะนะครับ เรามาดูครับ แต่ละลักษณะทางภูมิลักษณ์แล้วก็ภูมิสังคมของภาคตะวันออกบ้างครับ เรื่องลักษณะทางภูมิประเทศนะครับภูมิประเทศส่วนใหญ่ของภาคตะวันออกจะเป็นภูเขาสูงนะครับทางเหนือนะครับ ทางตะวันออกนะครับที่ราบชายฝั่งเนี่ยนะครับ ฝั่งทะเลเนี่ยทางใต้นะครับแล้วก็ทางทิศตะวันตกนะครับทางใต้อ่ะเรามาดูแผนที่กันดีกว่านะครับเรามันดูมันก็ดูไม่ออกเนาะว่าเป็นพื้นที่สูงตรงไหนเป็นพื้นที่ราบตรงไหนเนาะนะครับ อ้าว สไลด์ครูไม่ขึ้น ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเค เรามาดูกันครับ จะเห็นได้ว่า นะครับด้านบนเนี่ยนะครับด้านบนเนาะของภาคเนาะมีทิวเขาสันกำแพงนะครับทิวเขาสันกำแพง นะครับที่คั่นระหว่างภาคตะวันออกกับภาคอีสานด้านบนเนาะนะครับ อ่าจะมีทิวเขาสูงแล้วตรงนี้ครับจะมีเทือกเขาบรรทัดนะครับ ขั้นระหว่างนะครับขั้นระหว่างภาคตะวันออกกับประเทศกัมพูชานะครับ กับประเทศกัมพูชา นะแล้วก็จะมีทิวเขาจันทบุรีนะครับทอดตัวแนวยาวตรงกลางแต่ก็ไม่ได้มากนะครับ นะไม่ได้สูงมากเนาะจะจะเห็นเป็นสีน้ำตาลแค่ด้านบนเนาะนะครับ อ่าจะเห็นเป็นตรงด้านบนก็คือตรงเขาใหญ่อะนะครับที่ทอดตัวลงมานะครับทิวเขาสันกำแพงตรงเนี้ยตรงเขาใหญ่ตรงที่ติดกับนครนายกนะครับปราจีนแล้วก็ นครราชสีมาเนาะด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีแค่เทือกเขาบรรทัดนะครับนิดหน่อยนะครับติดกับกัมพูชานะครับ อ่ะ ย้อนกลับไปดูสไลด์ต่อไปครับ โอเค ภูมิลักษณะทางอากาศนะครับอากาศของภาคตะวันออกเนี่ยเนื่องจากมันติดทะเลเนาะมันก็จะรับอิทธิพลจากลมมรสุมนะครับจากทะเลนะครับฝนก็จะตก ชุกหน่อยนะครับเพราะว่ามีอากาศร้อนชื้นจากทะเลมาปะทะอากาศเย็นนะครับในชายฝั่งก็จะเกิดฝนนะครับที่ตกชุกนะครับนะทิวเขาก็จะมีเทือกเขานะครับทิวเขาสันกำแพงทิวเขาสอยดาวทิวเขาบรรทัดเนาะนะครับ นะแม่น้ำที่สำคัญนะครับ แม่น้ำที่สำคัญก็จะมีแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำปาจีนนะครับแล้วก็แม่น้ำปะแซแม่น้ำตราดแม่น้ำจันทบุรีไปดูตรงไหนกัน ต้องกลับไปดูตรงนี้นะครับอ่ะจะเห็นได้ว่า แม่น้ำนะครับจะมีแม่น้ำนะครับ ไหลผ่านนะครับ เรียกได้ว่าก็ ครอบคลุมเกือบทั้งภาคเนาะนะครับเกือบทั้งภาคเนาะแม่น้ำจันทบุรีแม่น้ำปะแซ อ่า แม่น้ำบางปะกงนะครับ นี่เนาะนี่คือแหล่งน้ำแม่น้ำตราดนะ ดูครับ ต่อไปนะครับต่อไป ต่อไปเนาะ การประกอบอาชีพส่วนใหญ่ก็รู้แล้วว่าติดทะเลก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพประมงนะครับเกษตรกรรมนะครับก็จะมีนะครับอุตสาหกรรมเพราะฝนมันตกชุกอะทำเกษตรได้อยู่แล้วนะครับก็จะมีอุตสาหกรรมเพราะว่ามันมันติดเป็นท่าเรือเนาะนะครับก็สามารถ คือสร้างโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ไม่ต้องขนส่งไปไกลก็ สร้างเสร็จประกอบเสร็จอะไรปุ๊บก็เรียกได้ว่าขนใส่เรือออกไปขายได้เลยนะครับมันก็จะมีโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากนะครับที่เกิดขึ้นในภาคตะวันออกนะครับแล้วก็การประมงแล้วก็การท่องเที่ยวเนาะนะครับอ่ะพืชเศรษฐกิจก็จะเป็นพวกข้าวอ้อยมันสำปะหลังสับปะรดทุเรียนมังคุดเงาะละกำเอาง่ายๆว่าภาคตะวันออกเนี่ยเป็นภาคที่ โดดเด่นมากเรื่องพืชเศรษฐกิจก็คือผลไม้นะครับผลไม้นะครับพวกทุเรียนพวกเงาะพวกอะไรเงี้ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็น นี่แหละนะครับแถวภาคตะวันออกนี่แหละนะครับอ่ะสภาพดินก็จะมีความแตกต่างกันก็มีทั้งดินทรายบ้างดินร่วนบ้างแล้วก็ดินผสมหินภูเขาไฟบ้างนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งที่เคยเกิดภูเขาไฟเกิดขึ้นนะครับในอดีต พันไม้ที่พบนะครับก็จะเป็น ไม้ยางนาตะเคียนประดู่มะค่านะครับ พืช เดี๋ยวเล่าอันจุดนี้ให้ฟังนะครับ ครูพูดบ่อยๆเรื่องการปลูกป่าใช่ไหมครับ พืชที่เกิดเนี่ยนะครับบางประเภทเนี่ยอ่ะทำไมเราบอกว่าตะเคียนมะค่าเนี่ยเราปลูกในภาคอีสานได้ได้ดี ทำไมภาคตะวันออกก็ปลูกปลูกได้เหมือนกันครับแต่การลงแก่นของไม้เนี่ย ยิ่งมันแล้งเท่าไหร่ ไม้มันก็จะเอาตัวรอดก็คือการลงแก่นเพื่อไม่ให้ตัวเองตายนะครับ แต่ว่าปลูกในภาคตะวันออกฝนตกชุกเนี่ยมันไม่แล้งอ่ะตูต้นมันจะใหญ่มากเลย ครูเพิ่งไป มาไม่นานนะครับเขาเขาโค่นต้นประดู่ ประดู่ทางภาคตะวันออกเนี่ยต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากๆแต่แก่นมีน้อยน้อยกว่าภาคอีสาน นะครับภาคอีสานมันมันติดแล้งด้วยนะครับมีแล้งนะครับพอมีแล้งปุ๊บต้นไม้ก็จะโตช้าแต่ เรียกได้ว่าโตแค่ไหนแก่นก็เท่านั้นน่ะเอาง่ายๆนะครับแก่นก็คือแก่นไม้ที่สามารถเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์แล้วมันไม่ผุก่อนง่ายนะครับ เพราะว่ามันแข็งนะครับเนื้อไม้ที่แข็งตรงแกนกลางมันนะครับมันจะมีมากกว่าภาคตะวันออกนะครับหรือภาคอื่นๆถ้ามันแรงนะนะครับแต่ว่าต้นก็จะไม่โตเท่าเขาแต่ต้นเขาดีโตอ่ะไปต่อแล้วกันนะครับพูดถึงเรื่องไม้ทีไรครูชอบครูเลยพูดบ่อยหน่อยนะครับอ่ะ สัตว์ป่าที่พบนะครับสัตว์ป่าที่พบก็จะมีช้างเก้งวัวแดงกระทิงนะครับอ่ะก็จะเป็นสัตว์ป่าทั่วไปแต่ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์หน่อยเพราะว่าหนึ่งเลยฝนตกชุกป่าก็มีอาหารสัตว์ก็มีเยอะนะครับอ่ะ แร่ธาตุที่พบก็คือพวกพลอย พวกพลอยสีแดงพวกทับทิมนะครับอ่า เรียกได้ว่าเป็นแหล่งแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ทางแร่ธาตุนะครับอ่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามีอะไรบ้างก็จะเป็นเขาอ่างฤาไนนะครับ อ่าเขาเขียวนะครับอ่าแล้วก็เขาชมพูนะครับสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีทะเลต่างๆพวกหาดพัทยาเกาะช้างเกาะล้านเกาะกูดเกาะเสม็ดอ่าวคุ้งกระเบนนะครับก็คือ มันมีเกาะแก่งเยอะมากนะครับเพราะว่ามันติดทะเลเนาะนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว อ่ะต่อไป อุทยานแห่งชาติที่สำคัญก็จะมีอุทยานแห่งชาติทับลานแล้วก็เขาชะเมาเขาวงนะครับ วัฒนธรรมก็จะเป็นเทศกาลนะครับ วัฒนธรรมประเพณีมันก็จะมาสืบเนื่องกับ ภูมิลักษณะของของแต่ละท้องถิ่นนี่แหละเมื่อมันฝนตกชุกปลูกผลไม้ดีนะครับเทศกาลก็จะเกี่ยวข้องกับผลไม้นะครับ ทำนาวิ่งควายเนาะวิ่งควายนะครับเพราะว่าปลูกข้าวได้ดีฝนตกชุกเนาะแล้วก็เทศกาลกินผลไม้นะครับอ่ะ อ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนก็จะมีอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับหนองปลาไหลแล้วก็หนองคล้อห้วยยาง กรีฑานะครับอ่ะอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่ประกอบรถนะครับอาหารกระป๋องนะครับน้ำมันปิโตรเลียมนะครับอยู่ในภาคตะวันออกนะครับ เนื่องจากมันติดทะเลก็บอกไว้แล้วเนาะมีโรงอาหารโรงงานอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมเยอะมากนะครับมากที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้เพราะว่า ภาคตะวันออกมันติดกับทะเล มันติดกับทะเลปุ๊บการผลิตสินค้าแล้วขนส่งสินค้าลงเรือเนี่ยมันก็ใกล้ใช่ไหมครับสมมุติว่าถ้าเราไปตั้ง โรงงานอุตสาหกรรมหรือนิคมอุตสาหกรรมอยู่ใน ภาคเหนือภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เราจะส่งออกสินค้าเราต้องทำไงเราก็ต้องใส่รถเอาสินค้าใส่รถแล้วไปลงเรือที่ภาคตะวันออกมันก็เสียค่าน้ำมันนี่ใช่ไหมนี่แหละครับโรงงานอุตสาหกรรมก็มักไปตั้งอยู่ที่มันใกล้ท่าเรือเนาะ โอเคเอามาสรุปความรู้ครับมาสรุปความรู้ก็คือภาคตะวันออกเนาะ ภาคตะวันออกมีนะครับ มีภูมิประเทศที่หลากหลายนะครับมีภูเขาทางเหนือนะครับตะวันออกและกลางภูมิภาคเนี่ยเป็นดอนแล้วก็กระจายอยู่โดยรอบก็คือเขาตรงกลางเทือกเขาจันทบุรีเนี่ยจะอยู่ตรงกลางๆแต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ มีชายฝั่งติดกับทะเลนะครับในทิศตะวันตกนะครับแล้วก็ทางใต้เนาะนะครับ ด้านตะวันออกมีความชุ่มชื้นนะครับเหมาะแก่การเพาะปลูกผลไม้ทุเรียนเงาะลางสาดลองกองนะครับพืชก็จะมีพวกยางพาราด้วยนะนะภาคใต้ภาคใต้เนี่ยปลูกยางพาราลองมาก็ภาคตะวันออกเนี่ยแหละเพราะว่ามีภูมิประเทศที่ใกล้เคียงกันก็คือติดทะเลลมมรสุมมันก็จะได้รับก็ จะทำให้ภาคตะวันออกเนี่ยสามารถ ปลูกยางพาราได้ดีเหมือนกันเพราะฝนตกชุกเนาะนะครับ มีเขตโรงงานอุตสาหกรรมมีท่าเรือน้ำลึกนะครับส่งออกสินค้าไปต่างประเทศนะครับ มีภูมิอากาศนะครับที่แบบร้อนชื้นนะครับเมื่อมันรับมรสุมนะครับ จาก จากทางทะเลเนี่ยมันก็ทำให้ฝนตกชุกด้วยนะครับอ่ะ เราไปดูใบงานไปตามเลยนะครับดูใบงานตามไปเลยเนาะนะครับใบงานนะครับ งานใน วันนี้นะครับงานในวันนี้ไม่รู้กล้องจะจับเห็นหรือเปล่านะนักเรียนทำใบงานไปด้วยใครที่ไม่ได้ไปปริ้นไม่ต้องไม่จำเป็นนะครับมันมีแค่สิบข้อเขียนลอกโจทย์ลงใส่สมุดแล้วก็ตอบแค่นั้นเองครับผมครูว่ามันไม่ได้เยอะเนาะใบหนึ่งใบงานนะครับอ่ะข้อที่หนึ่งมันถามว่าภูมิอากาศของภาคตะวันออกมีลักษณะเป็นแบบนะครับได้รับอิทธิพลของอ่านี่ก็ได้ตอบได้เลยเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบร้อนชื้นเพราะได้รับ อ่าอิทธิพลของลมมรสุมทางตะวันออกเฉียงเหนือและลมมรสุมนะครับ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับอ่ะข้อต่อไปข้อต่อไปเลยนะครับอันนี้เฉลยไปด้วยเลยนะนักเรียนก็ต้องทำให้ได้นะครับ ครูบอกแล้วว่าอาทิตย์นี้ใครทำมาแล้วทำไม่ได้ครูว่าแสดงว่าเราไม่ได้ตั้งใจแล้วเพราะว่าถ้าเฉลยให้ขนาดนี้มีอยู่สองอย่างหนึ่งคนไม่ได้ดูก็คือทำไม่ได้สองคนที่ดูแต่ไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าถ้าใส่ใจเนี่ยแค่ลอกคำตอบใส่เองแค่นั้น แหล่งที่พบพลอยนะครับและมีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยนะครับชื่อเสียงระดับโลกนะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็ตอบลงไปนะครับข้อที่สามนะครับ อ่า แร่ที่มีลักษณะเป็นเม็ดสีขาวเรียกว่าแร่จุดๆๆเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมจุดๆๆพบในจังหวัดจุดๆๆอ่า เม็ดสีขาวเรียกว่าแร่คอสนะครับเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมเครื่องแก้วครับเครื่องแก้วทำแก้วนี่แหละนะครับพบในจังหวัดระยองนะครับอ่าต่อไปวิถีชีวิตของประชากรในภาคตะวันออกนะครับ ชายฝั่ง นะครับประกอบอาชีพจุดๆๆนะครับแล้วก็บริเวณรอบภูเขาเนี่ยนะครับมีอาชีพจุดๆๆอ่ะเรามาดูกันนะครับวิถีชีวิตของประชากรในภาคตะวันออกนะครับบริเวณแถบชายฝั่งอาชีพส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพประมงนะครับอาชีพประมงนะครับส่วนบริเวณที่รอบภูเขาไฟก็จะมีการทำสวนผลไม้นะครับการเกษตรกรรมการทำสวนผลไม้สวนยางพาราเนื่องจากมีอากาศร้อนชื้นนะครับฝนตก อ่าแล้วก็ร้อนชื้น เหมาะเลยครับผลไม้เมืองร้อนของเรานะครับที่โด่งดังไปไกลนะครับ ผลไม้นะครับ ผลไม้ที่พบมากในภาคตะวันออกก็จะเป็นพวกเงาะทุเรียนมังคุดลังสาดลองกองนะครับอ่ะข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปก็จะถามว่าท่าเรือน้ำลึกนะครับที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกคือท่าเรืออะไร อ่ะมีบอกไหมเอ่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปนี้นะอธิบายก่อนนะภาคตะวันออกถือว่าเป็นแหล่ง อ่าผลิตผลไม้คุณภาพดีก็คือพวกราชินีของราชินีของผลไม้คือมังคุด ส่วนราชาของผลไม้คือทุเรียนซึ่ง หาได้ที่ประเทศไทยและภาคตะวันออกเห็นไหมเรามีของดีประเทศไทยเรามีของดีมากนะเรามีราชินีของผลไม้แล้วก็มีราชาของผลไม้ไม่ใช่แค่ของประเทศไทยนี่มันคือของโลกนะครับ ที่เขาจัดอันดับว่าผลไม้อร่อยนะผลไม้อร่อยเนาะนะครับ ทุเรียนเนี่ยจะมี ฤทธิ์ร้อนนะครับกินไปจะมีร้อนในได้แต่ก็กินราชินีของผลไม้ก็คือทุมังคุดเนี่ยมันจะมีฤทธิ์เย็นสามารถไปตัดกันได้นะครับ ทั่วโลกเขาให้การ ให้เขาขนานนามนะว่าเป็นราชาและราชินีผลไม้เพราะฉะนั้นเรามีของดีแล้วไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรที่มัน ผลไม้เมืองนอกอะไรให้วุ่นวายเลยแล้วก็ราคาสูงเลยแต่ ทุเรียนเนี่ยนะครับก็แพงเหมือนกันนะบ้านเราส่วนมังคุดก็ไม่ได้แพงอะไรมากก็กินนะครับกินผลไม้เมืองไทยเนี่ยผลไม้เมืองไทยโด่งดังไปทั่วประเทศเนี่ยมีแต่คนอิจฉาแล้วนะนักเรียนนะครับ ว่าผลไม้ประเทศไทยผลไม้เมืองร้อนเป็นผลไม้ที่อร่อยที่สุดในโลกแล้วนะครับ อ่ะทิวเขาที่เป็นพรมแดนระหว่างไทยและกัมพูชานะครับก็คือทิวเขาบรรทัดนะทิวเขาบรรทัด นะครับ อ่ะมาถึงข้อที่ห้าเนาะท่าเรือน้ำลึกนะครับท่าเรือน้ำลึกที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกก็คือท่าเรือแหลมฉบังนะครับตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับชลบุรีนะครับ แหล่งท่องเที่ยวข้อที่หกเนาะแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลทางตะวันออกที่มีชื่อเสียงได้รับความนิยมก็คือพัทยานี่แหละครับ จำได้ไหมว่าสองเขตปกครองพิเศษในประเทศไทยมีอยู่แค่กรุงเทพมหานครอันนั้นเป็นเมืองหลวงอยู่แล้วพอเข้าใจแต่ว่าพัทยาเนี่ยเป็นเขตปกครองพิเศษได้เนี่ยเพราะว่าอะไรครับ มันเป็นศูนย์รวมการท่องเที่ยวนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่มากอืมเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมนานาชาติเลยมา จุดแรกที่ฝรั่งหรือว่าต่างชาติจะมาเที่ยวประเทศไทยก็จะมาพัทยาเนี่ยแหละก่อนนะครับ อ่ะ จะมีเกาะพัทยาเกาะล้านอยู่ในชลบุรีเกาะช้างเกาะกูดอยู่ในจังหวัดตราดนะครับแล้วก็เสม็ดอยู่ในระยองเนาะอ่ะโอเคตอบลงไปนะครับ อ่ะจบ แต่ว่ามันเหลืออะไรนะ แสดงว่าสไลด์ของครูกับใบงานมันไม่ตรงกันอ่ะ อ่ะ ข้อที่เจ็ดทิวเขาที่ตั้งอยู่เป็นพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาก็คือทิวเขาบรรทัดเนาะอันนี้นะข้อที่เก้าอยู่ในของนี้ของครูภาคตะวันออก ผลไม้ที่มีชื่อเสียงราชินีของผลไม้คือราชินีคืออะไรอย่าลืมราชินีคือมังคุด ราชาคือทุเรียน อืม เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่สำคัญทางภาคตะวันออก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่สำคัญของภาคตะวันออกก็จะมีเขาอ่างลือในเขาเขียวเขาชมพูนะครับก็ตอบลงไปนะครับ แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลคือ เกาะเสม็ดตั้งอยู่เกาะเสม็ดอยู่ในจังหวัดอะไรครับ เกาะเสม็ดอยู่ในจังหวัดระยองอ่าก็จบเพียงเท่านี้ครับ จบเพียงเท่านี้นะครับคงตอบได้กันทุกคนนะครับอ่าโอเคเรามาดูครับ อ่า เรามาดูนะ นะครับเราจะเห็นแผนที่ของภาคตะวันออกนะครับก็จะมีพื้นที่ราบซะส่วนใหญ่จะมีทิวเขาบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นทิวเขาที่กั้นภาคอีสานกับภาคตะวันออกแล้วก็ขั้นระหว่างทิวเขาบรรทัดขั้นระหว่างประเทศไทยและกัมพูชานะครับโอเควันนี้ก็เอาไว้แค่นี้พบกันในคาบที่เท่าไหร่ วันนี้เราเรียนกันสองคาบเนาะเรียนกันสองคาบวัน นี้เราเรียนกันสองคาบ เราจะเรียนกันคาบที่หนึ่งกับคาบที่ สี่นะครับคาบที่สี่นะครับเราจะเรียนกันประวัติศาสตร์เราจะเรียนประวัติศาสตร์ในเวลา บ่ายอ่าเที่ยงครึ่งอ่าเที่ยงครึ่งเราเจอกันอีกหนึ่งรอบนะครับเที่ยงครึ่งเจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับอ่ะเอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้เพียงเท่านี้อ่ะสวัสดีครับ